สวัสดีค่ะ วันนี้หนิง Rich Infinity นะคะ ก็จะมาแนะนำบริษัท Rich Infinity 999 ค่ะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ก็เป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ เป็นสินค้าสิ้นเปลือง หรือว่าสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ เพื่อผู้บริโภคได้ใช้สินค้าดีมีคุณภาพ แล้วก็ได้สร้างเงินสร้างรายได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะสินค้าของเรานะคะ มีมากกว่า 20 รายการเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีแผนการตลาดที่ดี ตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภค และสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะ มาซื้อสินค้าที่บริษัท Rich Infinity คุณจะได้ค่าแนะนำแล้วก็ได้ผลประโยชน์ ในเรื่องของแผนการตลาดจากบริษัทค่ะ ซึ่งแผนการตลาดของที่นี่นะคะทำง่ายจ่ายจริงนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีรายได้กี่ช่องทางนะคะ รายได้นะคะมี 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ชอบขายนั่นก็คือกำไรในการขายปลีก 2 ค่ะ โบนัสค่าแนะนำ 10-30% นะคะ และก็ข้อที่ 3 นะคะ โบนัสจากการสร้างทีม 6% ค่ะ และข้อที่ 4 โบนัส matching ข้อที่ 5 โบนัสรางวัลเกียรติยศนะคะสำหรับตำแหน่งทางธุรกิจนะคะ ก็มี 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ตำแหน่งที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งบอลนะคะ ซึ่งสมาชิกจะต้องมียอดส่วนตัวนะคะ 2,000 คะแนนนะคะ และตำแหน่งที่ 2 นะคะ ก็คือตำแหน่ง Silver 5,000 คะแนนนะคะ และตำแหน่งที่ 3 นะคะ ตำแหน่ง Gold นะคะ จะต้องมียอดส่วนตัวนะคะ 20,000 คะแนน และตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือตำแหน่งแพลตินัมนะคะ ท่านจะต้องมี เขาเรียกว่าคะแนนส่วนตัวนะคะ อยู่ที่ 40,000 คะแนน ซึ่งตำแหน่ง 4 ตำแหน่งนี้สามารถซื้อสะสมยอดได้นะคะ ในส่วนของตำแหน่งนะคะ ก็ตามนี้ ในส่วนของรายได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ และในส่วนของตำแหน่งบอลนะคะ ผลตอบแทนนะคะ เราจะได้เมื่อเรามีการแนะนำบอกต่อใช้ดีบอกต่อนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำในชั้นลูกนะคะ ซึ่งเมื่อเราไปแนะนำบอกต่อใคร แล้วคนที่เราแนะนำมาสมาชิกลูกทีมของเรานะคะ คนที่เราไปแนะนำโดยตรงเขาเรียกว่าลูกทีมของเรานะคะ เมื่อลูกทีมมีการซื้อนะคะ ไม่ว่าจะซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ บริษัทจะคิดค่าตอบแทนให้เรานะคะ คิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ของคะแนนนะคะ คะแนนที่มีการสั่งซื้อเช่น ยาสีฟัน 1 หลอดเนี่ยมีคะแนน 200 คะแนน บริษัทก็จะจ่ายให้เรา 10% จากยอดคะแนนที่ลูกทีมเรามีการสั่งซื้อเข้ามานะคะ หรือผู้ที่เราแนะนำเข้ามาทางธุรกิจนะคะ ในตำแหน่งที่ 2 นั้นก็เรียกว่าตำแหน่ง Silver นะคะ ซึ่งตำแหน่ง Silver เนี่ยนะคะ ถ้าเราไปแนะนำบอกต่อเราจะได้ค่าแนะนำในชั้นลูกนะคะ 10% นะคะ และชั้นหลาน 1% ชั้นหลานคือใคร ชั้นหลานก็คือคนที่ลูกเราไปแนะนำต่อมาอีกทีนะคะ ลูกเราไปแนะนำหรือลูกเราไปบอกต่อมาอีกทีนะคะ มีการซื้อภายใต้สายงานเรา เขามีการสั่งซื้อทุกครั้ง บริษัทก็จะจ่ายค่าแนะนำให้เรานะคะ 1% นะคะ ในส่วนของตำแหน่งโกค่ะ เราจะได้ค่าแนะนำในชั้นลูกนะคะ 10% และชั้นหลานเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น 2% และตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือตำแหน่งแพลตินัมนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำในชั้นลูกนะคะ 10% และค่าแนะนำในชั้นหลาน 2% ค่าแนะนำในชั้นเหลนนะคะ 1% นี่เป็นเพียงค่าแนะนำนะคะ ซึ่งเราซื้อสินค้าไปแล้ว เราแนะนำบอกต่อ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกของเพิ่มก็ได้ เราก็จะมีรายได้ในการแนะนำบอกต่อจากการซื้อกินซื้อใช้ภายใต้สายงานเรานะคะ ต่อมานะคะก็คือเป็นรายได้ในการ บริหารทีมนะ เมื่อเกิดทีมซ้ายขวา เราอยู่ข้างบนแนะนำซ้ายขวานะคะเขาเรียกว่าเกิดการ balance ทีมนะคะ ก็จะได้ในส่วนของ balance ทีมหรือว่าโบนัสจากการสร้างทีมนะคะ คิดจากข้างอ่อนให้เราอีก 6% ด้วยกันนะคะ จากคะแนนที่เรามีการทีมงานเรามีการสั่งซื้อบริษัทก็จะจ่ายให้เรานะคะ balance ทีมอ่อนนะคะอีก 6% ด้วยกันนะคะรายได้ข้อต่อมานะคะก็คือรายได้ในส่วนของข้อ
ค่ะและ
matching นะคะ matching คืออะไร matching นะคะก็คือรายได้จากการที่เราได้ สร้างทีมขึ้นมาลูกเรานะคะมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยบริษัทก็จะจ่ายค่าตอบแทนนะคะในการที่เราได้สอนให้ทีมงานได้เกิดรายได้ทีมงานเก่งขึ้นนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของรายได้ข้อ matching ซึ่ง matching เนี่ยถ้าเป็นตำแหน่งบอลเราจะไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง silver เราจะได้ รายได้ข้อ matching เนี่ย 20% นะคะคิดให้เรา 20% ของคะแนน balance ของลูกทีมนะคะชั้นลูกนะคะชั้นลูกเราจะได้จากคะแนน balance ของชั้นลูกเนี่ยสมมติลูกได้ 1,000 นะคะในคะแนน balance นะคะเราจะได้ 20% นะคะในส่วนของตำแหน่ง silver นะคะถ้าเราเป็นตำแหน่ง Gold นะคะเราจะได้ชั้นลูก 20% แล้วก็ชั้นหลาน 10% นะคะแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งแพลตินัมตำแหน่งสูงสุดเราจะได้ matching ชั้นลูกนะคะ 20% หลาน 10% แล้วก็เหลน 5% เพราะฉะนั้นนะคะรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในข้อ matching นะคะ จะมหาศาลเลยทีเดียวถ้าเกิดเรามีการ สร้างคนให้เกิดในสายงานของเราใต้สายงานของเราทีมงานเติบโตขึ้นนะคะแล้วเราเนี่ยเป็นแม่ทีมเป็นคนที่ชักชวนลูกทีมเราเข้ามาทำให้ลูกทีมเรานะคะเก่งขึ้นขยายทีมได้เก่งขึ้นยิ่งขยายยิ่งเติบโตนะคะไปคนเดียวไปได้ไวถ้าไปให้ไกลต้องไปเป็นทีมและ การทำงานของระบบนี้นะคะซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแม่ทีมแนะนำคนเข้ามาแล้วทำให้ลูกทีมเกิดรายได้นะคะและค่าตอบแทนนะคะก็จะคิดให้เราทุกวันถ้า ในทีมงานเรามียอดการสั่งซื้อเรามีการแจงคะแนนคะแนนก็จะคิดให้ในระบบแล้วก็มีการรันโบนัสให้เราทุกวันแต่จะตัดยอดนะคะและโอนให้เรานะคะโอนให้เราทุกวันที่5และวันที่20ของ เดือนนะคะสำหรับท่านที่ เป็นสมาชิกเข้ามาเนี่ยนะคะบอกเลยว่าระบบของ Rich Infinity ทำง่ายได้จริงค่ะ